เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชา39นะครับ เป็นเหลี่ยม2-2ครับป๋าเตี้ยพระราม3คู่กับหลวงพี่ป้างนะครับ เจอกับถาป๋องโชคชัย4เดินสายนะครับ ไอ้รัด เอาละครับ2-0นะครับ เจอไปเจ้าถาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปเจ้าป๋องมงมาโอ้โห แล้ว ไอ้รัดบอกมันอย่าแกว่งอย่าเอาน้ำลาดมันด้วย นั่งเฉยๆอย่าแกว่ง เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับ
ขอบคุณพี่ของเขียว ตั้งแต่นี้ก็ออกไป ไปพาเขียว มีที่ให้เป็น ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เราจะได้ไปเล่นของเกม
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเดี๋ยวน้ำลาดลงไปนะ
บุรีรัมย์ วันนี้เสมอกัน โชคชัยสี่ก็รู้ว่ามาถึงนี่แล้วนะครับ โชค
ลงไปเดี๋ยวมันร่วงลงไป
ชัย13 แต้มเหรอ 0-2
0-2เอาเปิดหนึ่ง เอายกหลวงมีบ้างมงไปเจ้าถาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าป๋องปักเขาให้เรียบร้อย
โชคชัยสี่ได้แต้ม ลำโพง เป็นตะกร้อเหลี่ยมคมๆน่ารักน่ารักนะครับ พร้อม 1-2
เอาเปิดหนึ่งเอายกเอายกล้น เจ้าถายกเข้ามาเจ้าป๋องมงมาเรียบร้อย
คุณโชคชัยสี่ได้แต้ม
เอฟดินแดงวันนี้ไม่มีการแข่งขันนะครับเจ้าเอฟไม่เห็นมานะครับสงสัยเลื่อนนะครับ ทักทายคุณปองพลชวีรักษ์นะครับ
ทุกท่านนะครับขอบคุณที่มาร่วมสร้างสีสันแบบเต็มที่สนามฝั่งธน โอกาสหน้าเหลี่ยมหน้าค่อยอ่านเหลี่ยมมาสู้กันใหม่นะครับ ขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทีมงานบุรีรัมย์และก็ทีมพระนครนะครับ ทีนี้พร้อมนะครับ2-2
เอาเจ้าป๋องเกี่ยวออกหลังสนามนะครับ
ใครบอกว่าป๋าเตี้ยเป็นรองต้องดูเกมนี้
คู่ในรายการหมดแล้วนะครับต่อไปก็มีจีบเหลี่ยมหน้างานเตะนะครับ ดูจะว่าจะมีใครเตะกับใครนะครับคู่นี้คู่สุดท้ายนะครับเจ้าป๋องมงมาโอ้โห
2-2
2-2เอาเปิดหนึ่งป๋าเตี้ยยกเข้าไป ออกนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง16ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนาม
โชคชัยสี่ได้แต้ม
พุทธบูชา39แยก3นะครับในเหลี่ยม2 สอนครับ โชคชัย4เดินสายเจอกับป๋าเตี้ยกับหลวงพี่ป้างนะครับ เอายกเข้าไปหลวงพี่ป้างว่าไงเอามงไปเจ้าป๋องเปิดหัวเจ้าถายกเข้ามาเจ้าป๋องมงโอ้โหมงไม่ข้าม
ส่งนะครับ
ทักทายสำราญชัยนะครับหรือว่าเจ้าสอนรามนะครับ
เอาครับสองสายยังตีก็ยังให้กำลังใจอย่างป๋าเตี้ยเจ้าสนาม จะโชว์ฟอร์มให้ดูสูสีขนาดไหน ทางค่ายโชคชัย ช้าก่อนนอกรอบคู่นี้ออกกันคนละเกมนะฮะ นี่คือเกมตัดสินนะครับ
2-3เอาซื้อไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าป๋องมองมาเรียบร้อยเอายังอยู่ เจ้าถาเปิดหัวเอายกขึ้นมาเจ้าป๋องมองมาโอ้เรียบร้อยแล้วครับแบบเนี้ย
เหลี่ยมนี้แลกข้ามหัวคะแนนส่งผลทุกคนนะครับ ตัวทางยก
เอามองไปเอาเจ้าป๋องเกี่ยวได้เอายกขึ้นมาเจ้าป๋องมองมาป๋าเตี้ยเปิดโอ้โห เข้าป่าเข้าดงครับป๋าเตี้ย
ตัวโชคชัยศรีได้แต้ม
4-2เปิดเอายกมองไปโดนเกี่ยวเอาแล้วเจ้าถายกเข้ามาเจ้าป๋องมองมาเรียบร้อย
โชคชัยศรีได้แต้ม
ตะเวท ตะเวท บอกมันอย่าเขย่าเดี๋ยวก็เทน้ำลงไปนั่นเนี่ย นั่นแหละมันแกว่ง
2นะครับพร้อม5-2
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก เอามองไปโดนเกี่ยวเอาแล้วเจ้าถายกเข้ามาเจ้าป๋องมองมาเรียบร้อยโอ้
โชคชัยศรีได้แต้ม โอ้โหตีแก้หรือว่าตีแก้ไขดีนะครับ
ไอ้ทำไมพากันมาเล่นตรงนี้น่ะเหรอเล็กอ่ะ อย่าแกว่งดิอย่าแกว่ง
ภารกิจที่หนักหน่วงสำหรับชาวสนามของหลวงพี่ป้างกับป๋าเตี้ย
เอาเปิดเอายกเอามงไป เรียบร้อย ทักทายมาม่าไวๆครับจับ จีบคู่นี้ให้แน่ครับโอ้ เดี๋ยวต้องจีบผ่านใจเจ้าอะไรนะ เจ้าหมูห้วยขวางนะครับให้ไปเตะที่ไอสนามสวนลาดซอย 9ล่ะโชคชัย 4อาจจะมานะ ถ้าแรกข้ามหัว เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาเจ้าป๋องมองมาโดนเกี่ยวหลวงพี่ป้าว่าไง เอาแปะเอาโหแปะไม่ข้าม เอาเปิดหนึ่งเอายกเอามงไปเอาเกี่ยวติด เอายกเข้ามาเจ้าป๋องแปรมา เอาหลวงอีป้างเปิดหัวเอายกเข้าไป ปักเขาให้เรียบร้อยมีพระเตะด้วยนะครับได้ฉายาหลวงพี่ป้างนะครับเพราะชอบใส่ชุดสีส้มๆนะครับ ทักทายทั้ง16ท่านนะครับ
2 2-6 ก็ออก หลวงพี่ป้างครับได้แต้ม ส่งต่อนะครับ3-6
จะมา โอ้ยเด็กน้อยอย่ามาปีนเสา เดี๋ยวมันจะตกเนี่ยอย่ามาปีนเสานั่งเฉยๆ
6-3
เอามงมาเปิดยก แปะไป เปิดเจ้าถายกเข้ามาเจ้าป๋องมงมายังอยู่เจ้าป้างว่าไงป้างมงไปเจ้าเกียวเอามงมาเรียบร้อยโอ้โห
ใจสี่ได้แต้ม โอ้เหนียวกันทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับ แต้มนำอยู่จะมีสีสันเล็กๆสำหรับพี่ถา ไฮโลรีรอเท่านั้นนะครับพร้อม ต่อ3พร้อมนะครับ
สิงคโปร์ชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับคุณกัปตันนะครับ
มี FC ให้กำลังใจป่าเตี้ยสู้หน่อย 3เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่ป้า 3พร้อมนะครับ3 ต่อ 7
เอาเปิด เอายกเอาเจ้าป๋องมองว่าเรียบร้อย
7-3
อาเชียนอาเชียน ไอ้ปีไก่หมดยัง
เตี้ยสี่ได้แต้ม
ไอ้เน็ตเบกะ
รอคิวแถวไปยังว่างนะครับ8-3
ไปซื้อปีกไก่ ปีกไก่สอง
ทำแต้มใหม่อีกครั้งนะครับพร้อม8-3อดี
เอาเขา 10 บาทเด้อ
เปลี่ยนทรงครับ
เอาปีกไก่สองอันเอาเขาน้ำเขาเจ้าเด้อ นะครับ
เปิดได้ข้ามหัวครับ เปลี่ยนส่งนะครับ สามไม่ดีสู้ต่อ3-8
3-8เอาเสือไปเจ้าถาเปิดหัว เอายกเข้ามาเอายกล้นหลวงมีป้างเปิดป๋าเตี้ยยกไปหลวงมีป้างยอดไปเรียบร้อย ได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็น4-8นะครับตอนนี้
คุณนะครับเป็นลิงเสิร์ฟนะ แต่หลวงพี่แป้งหรือว่าปาเตี้ยเสิร์ฟก็ได้นะฝั่งส้มแดงก็เช่นกันครับ4-8
4-8นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าป๋องมองมาหลวงอีป้างเกี่ยวติดเอายกเข้าไป เอามองไปเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็น5-8เอาปีไก่สองเขา10 บาทเด้อ
พร้อมครับ2 แต้มนะครับ5-8
5-8นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
แต้ม8-5
8-5นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปหลวงอีบ้างมงไปเจ้าถาเกียว
ความเร็วระดับ สปีดเติ้ลไม่ต้องห่วงว่าจะพลิกขา5-8 เปลี่ยนส่ง พร้อม8-5
8-5นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปหลวงอีบ้างว่าไงเอามงยอด ยังอยู่ หลังเท้าไม่ได้นะครับเสียนะครับ
ยังไม่แน่นะสกอร์5-8 8-5นะมีโอกาสพลิกได้ทั้งสองทีม5-8 8-5
8-5นะครับเอาเสือมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป เอามงยอด เรียบร้อย
เปลี่ยนส่งนะครับ แต้ม5-8
5-8เอาเสือไปเอาจะถาเปิดเอาวิ่ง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  โอ้โหเอาแล้วครับ6-8ห่างกัน2แต้มแล้วตอนนี้
แม่นะครับ มาตรฐานตัวชงใกล้เคียงนะฮะ เรื่องนี้ต้องปวดหัว6-8
6-8เอาเปิดหนึ่ง เอายก เอามงมาเรียบร้อยไหมเอาแล้วเอายกเข้าไป เอามงไปโอ้โหเอาแล้วมาอีกหนึ่งแต้มเป็น7-8
หัวไม่ออก สกอร์ไล่ขึ้นมา7-8สกอร์พลิกไปพลิกมาแบบนี้ถาก็มาได้สกอร์พลิกเด้อ 13 คิวพร้อม
7-8เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าป๋องมงมาหลวงพี่ป้างเกี่ยวติดเอายกเข้าไปเอายกล้น เอาแล้ว เอามงยอดเรียบร้อยโอ้โหหยอดต่อหน้าต่อตาหลวงพี่ป้างนะครับ
เหลือ
เราอยู่กันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับ
ตัวเปิดเลยนะครับ พร้อม8-7
8-7เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปหลวงพี่ป้างปักเขาให้เรียบร้อย
แรงต้นช่วงใจสี่ ใครจะแรงไป ก็ได้
เอามงมาเรียบร้อยดี
พร้อม ไม่มีคิวนะครับเพื่อน พร้อมนะครับ
8-7
ผู้เล่นสีแดงแต้ม พร้อม9-7
9-7เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป ปักเขาให้เรียบร้อย
ขอเวลาไปพักสักครู่ โดงรังนกกระทา ครับเมื่อสักครู่นะไม่เป็นไรครับป๋องได้พักก่อนนะโดนรังนกนะครับ
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง 25 ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ ยังอยู่กันที่สนามพุทธบูชา 39 แยก 3 นะครับ เป็น จบจากคู่นี้จะเป็นจีบเหลี่ยมนอกรายการนะครับยังมีนักกีฬาอยู่หลายท่านนะครับ
เอาพื้นหรือยังกระป๋อง ยังนะยัง เอาได้ใหม่แล้ว โชคชัยสี่มีโค้ชจากอินเดียบินตรงมาเลยฮะ โค้ชอินเดีย
7-9นะครับเอาเปิดเอาแล้วฝั่งโชคชัยสี่เปิดแตก ไล่มาเป็น8-9
สอง
เอาครับไล่มา8-9ห่างกันแต้มเดียวนะครับ
สองแปด
เอาเสือไปเอาเปิดเขาเอายกเข้ามาเอามงยอดโอ้โห
พร้อมนะครับ9
9-8เอาเปิดหนึ่งป๋าเตี้ยยกเข้าไปเอายกล้นเปล่าโอ้โหยังห้ามไปได้นะครับหลวงพี่ป้าง
สาวมาลุ้นสองฝั่งมาลุ้นเสียวมากเลยตอนนี้ โอ้โห ใช่แล้วก็พุทธบูชาสนุกทุกสัปดาห์นะครับ พร้อม
เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก หลวงพี่ป้างมองไปเจ้าป๋อง เจ้าถายกเข้ามาเจ้าป๋องปักเขาให้ โอ้โหยังอยู่นะครับ
ก็ยัง ทุลักทุเล ตรงนี้รับนะ ศึกษาให้ดีพร้อม10-8 เป็นที่2คะแนน พร้อม7-8
เอามงยอดมาเรียบร้อย
ขอบคุณประดิษฐ์ของถังก้าสุดสว่าง ลูกเมื่อสักครู่นะครับมีทางก้าสว่างนะครับ เพื่อนครับ เน็ตพอยต์แต้มในเกม12-8
12-8เอายกเข้าไป ยังไม่เกมนะครับ
8-12แมตช์พอยต์ครั้งที่2แต้มในเกม12-8
12-8เกมไม่เกม
7-8ยังเซฟได้2ลูก มาดูว่าเจ้าสนามจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ พร้อม8-12
เอาละครับ
ไปสักครู่ยกยนต์ฮอนด้าไว3797ยกยนต์ฮอนด้าสีอะไรนะ
12-8เกมไม่เกมนะครับ
สีบอล3797ยกมือก่อนครับ3797โอเคของวิชา ไก่ชนนะครับ กลับสู่เกมแมตช์พอยต์ครั้งที่3แต้มเดียว12-8
12-8เกมไม่เกม เอามวงไป เอาแล้ว ปากเขาให้ เกมเรียบร้อย พวกไก่ที่เอาชนะไปด้วยสกอร์
ครับ โดยเรื่องของ
13-8 นะครับ
ไทยสี่ขอบคุณมากหลวงพี่ป้างและปาเตี้ย
เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ส่วนจะอาเดีย